สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็วันนี้มาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับก็พอดีเมื่อกี้ติดบริการลูกค้าหน้าร้านนะครับก็มาเปลี่ยนล้อไปแล้วเรียบร้อย นะครับเป็นล้อโตโยต้าเซต้า15 นิ้ว นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Mitsubishi Lancer EX ขอบ 18 นะครับเป็นล้อตัวสีรมดำ นะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงยางแล้วกันผมพูดถึงล้อเป็นหลักนะครับล้อตัวนี้จะมีโทนสีอยู่2สีคือล้อสีบรอนซ์กับสีรมดำนะครับมันเป็นล้อลายเดียวกัน นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับข้างหลังตีตามมิตซูบิชิอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตีตามมิตซูบิชิอยู่นะครับเป็นล้อขอบ18 กว้าง 7 นะครับออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่ 46 นะครับล้อแท้นะครับก็สวยงามนะครับชัดเจน นะครับ ล้อตัวนี้นะครับถ้าเทียบกันแล้วในปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับลูกค้าใช้รถมิตซูบิชิก็เยอะนะครับของ Lancer นะครับแล้วก็สเปซวากอนอะไรพวกนี้ก็เอาไปใส่ก็มีนะครับตอนนี้สินค้าเราใกล้หมดแล้วเพราะว่าด้วยอายุด้วยเวลาของเขาล้อในปัจจุบันก็เริ่มหายากลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200 เมตรที่ถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมา นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ